เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอาจารย์เอลิเบเกอร์ วันนี้ที่เกม Genshin Impact นี่นะฮะก็วันนี้เราจะมาเล่นกิจกรรม Lantern Rite กันต่อนะครับ ซึ่งจากครั้งที่แล้วนี่คือเราได้นัดกับเครือฉิงเอาไว้นะครับ ว่าให้ไปเจอที่เจ็ด Chamber แต่ว่ามันต้องอีกตั้งหนึ่งวันนะงั้นระหว่างนี้เราไปทำ mission เสริมอันอื่นก่อนแล้วกันเนาะ ซึ่งอย่างที่รู้กันว่ามันมีทั้งหมดสาม mission นะฮะนี่อีกอันนึงก็คืออันนี้ เงามหัศจรรย์นี่ครับ อันนี้คือที่เรายังไม่ได้ไปเล่นเนาะเราจะมาลองเล่นนี้กันซึ่งผมได้ข่าวว่าทำให้คนหัวร้อนมาระดับหนึ่งแล้ว <laughs> ผมก็อยากรู้มันเป็นยังไงนะครับ ไปไปดูกันดีกว่า ยูรองแห่งหลี่เย่ได้ประดิษฐ์ของประหลาดที่เรียกว่าโคมเงาขึ้นมานะฮะ ไปไปยัง quest นะครับ นำทางเลย
うん。ビョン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 。さよなら。
โอเค ไป let's go ตรงนั้นครับ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร มันจะเป็นยังไงวะ คือน่าจะเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับเงาแน่ๆเอ้ย อันนี้มัน อ๋อ ไอ้คือจุดพลุนะฮะ
行こう。
ทุกท่านเลยเข้ามา มาลองเปิดหูเปิดตาเชิญเข้ามาดูโคมเงากันได้เลย โคมเงาไม่เคยคิด ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย สองท่านทางนั้นสนใจโคมเงาสิ่งประดิษฐ์ใหม่ของฉันไหม เป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจมากเลยนะ แค่หมุนวัตถุที่อยู่ด้านในของโคมเงาไปยังทิศทางที่ถูกต้อง ให้เงาของพวกมันเชื่อมต่อกัน ก็จะได้เห็นภาพอันน่าทึ่ง ถ้าคุณสนใจลองด้วยตัวเองสักครั้งก็ได้นะ อุปกรณ์อยู่ตรงนี้แล้ว เชิญลองใช้งานได้เลย หวังว่าโคมเงาจะสามารถทำให้คุณได้เห็นภาพที่น่าอัศจรรย์ ฟังดูน่าสนใจมากเลยนะ พวกเราก็ไปดูกันเถอะ มาครับ นะ มาอีกแล้วสามบท <laughs> โอเค มีทั้งหมด เก้า อันนะครับ งั้นทำทีเดียวให้จบเลยกันเนาะ มา โคมไฟแรก ไปยังปริศนานะครับ ก็ที่นี่แหละ จะไปไหนวะ มาเล่น มา เงาปริศนา โอ้ ในการท้าทายเงาปริศนา คุณสามารถใช้ปริศนาของโคมที่เกี่ยวข้องได้ โดยการปรับเปลี่ยนส่วนประกอบของโคมเงา เพื่อทำให้แสงของเงา แสงเงาของมันประกอบขึ้นเป็นภาพที่สมบูรณ์ ต้องหมุนเนาะ เมื่อใช้เมาส์เพื่อ เมื่อใช้เมาส์เพื่อควบคุมให้คลิกขวาค้าง ไว้แล้วลากไปยัง ไปทางซ้ายหรือขวาเพื่อหมุน ซึ่งจะสามารถหมุนได้แม้ในขณะนั้นโคมเงาจะอยู่ในสถานะถูกล็อกก็ตาม เมื่อรูปร่างของเงาใกล้เคียงคำตอบ ความคืบหน้าในการไขปริศนาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อความคืบหน้าในการไขถึงหนึ่งร้อยไขก็คือจะสำเร็จนั่นเองนะประมาณนั้น มา คลิกขวา อืม มันแค่ซ้ายกับขวาเนาะ คลิกค้าง เพื่อลากและหมุนให้ประกอบ อ๋อ โอเค ผมเข้าใจแล้ว อ๋อ ผมเข้าใจความ ความอันนี้แล้ว โอเค ผม ผมว่าผม ผมพอได้แล้ว ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็ประมาณนี้ หมุน ผมว่าประมาณนี้ กดค้างเพื่อล็อกโคมไฟ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ยังไม่ได้เนาะ เอ่อ ประมาณ มันต้องประมาณไหนวะ มันจะแสดงคำตอบในกี่นาทีผมไม่รู้ว่า สี่สิบวิ โอเค เฮ้ย ไม่ ผมว่าไม่ใช่อย่างเงี้ย ผมว่าอันเนี้ย แต่ว่าองศา อืม ไอ้หมุนนะผมว่าไม่ใช่ แต่เนี้ยคือหมุนอย่างนี้อย่างเดียว ผมว่าประมาณเนี้ย เนี่ย อันนี้คือ น่าจะนิ่งที่สุดแล้ว ความคืบหน้าในการไขปริศนา มันได้ไหมเนี่ย ลองดูนะ หนึ่ง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ มันต้องเห็นด้านบนสูงๆอย่างเงี้ยเหรอ ได้ไง ตำแหน่งเนี้ยถูกแล้วครับ แนวเนี้ย ตอนนี้เหลือแค่หมุนยังไงให้มันได้มุมนั้น ต้องเห็นฐานด้วยเหรอ เอ้ย สี่สิบสี่เว้ย เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมมัน อ๋อ ผิดด้านเหรอ เดี๋ยว ทำไมมันเลขมันสูงขึ้นวะ อ๋อ นี่เปล่า เอ๊ะ ได้แล้ว What the fuck ไอ้ต้องเราต้องลองเดากันก่อนครับว่ามันคืออะไร มันดูมีรูปร่างเหมือนเรือนะ ใช่ไหม อืม อ้าวได้เฉย สิบเจ็ดวิเป็นเรือจริงด้วย ถูกครับผมว่าผมเดาถูกเป็นเรือ นี่อะไรเนี่ย อืม เอ๊ะ อืม อันนี้ไม่ช่วยอะไรเลยเว้ย อืมอันนี้ไม่รู้แฮะ เอาแล้วท่านผู้ชม อันนี้อันนี้ผมเฮ้ย อันนี้ไม่ตรงอันนี้ถูก แต่ว่าด้านนี้ถูก แนวเนี้ยถูก แต่อันเนี้ยผิดแน่ๆ แต่มีแสงขึ้นเว้ย อันนี้ถูกครับ หน้าตามันเป็นยังไงวะ เหมือนพอเห็นเป็นรูปเป็นร่างนิดนึงอ่ะแต่ดูไม่ออกว่าคืออะไรอ่ะอันนี้ยากครับอันนี้ยากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่างนี้ถูกเหรอ อันนี้ไม่ใช่งั้นต้องไปด้านนี้ เออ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  เหมือนเห็นความจริง อ่ะ ไกลละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ป่าวะ เฮ้ยประมาณเนี้ย มันคือด้านนี้แหละ นี่ไงมันคือว่าวจุฬานี่เอง โอเค ไปครับ ก็เสร็จไปแล้วสามอันนะเดี๋ยวดูหน้าแรกหน่อยนี่เป็นไง สามอันแล้วมีทั้งหมดเก้าอันนะฮะไปไปกันต่อเลยดูสิแค่อันแรกก็หัวหมุนระดับหนึ่งแล้ว อันที่สองนี่คือแบบบังเอิญนะฮะอันที่สามนี่คือแบบดูมุมยากมาก อันนี้อะไรเนี่ย อะไรอะแต่ปุ่มเพื่อเปลี่ยน รูปทรง อันนี้อะไรอะส่วนประกอบที่สอง โอ้มีอย่างงี้ด้วยเหรอ ไอ้หยา ตายแล้ว เฮ้ยอันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยาก อันนี้ไม่ยากผมรู้สึกว่าไม่ยาก แต่ต้องหามุมอันนี้ขยับถูกแล้ว หามุมไม่ถูกครับ มันเป็นสัญลักษณ์ตา มันเป็นเสลักษณ์ของเทพหินน่ะ เนี่ย เห็น เห็นพื้นหลังไหมครับเนี่ย เป็นรูปนี้เลย ถ้าผมดูไม่ผิดนะ โอเค ตำแหน่งนี้ถูกต้อง แล้วเราก็ขยับให้มันตรง เฮ้ย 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 นี่ไง ว่าใช่แล้วจริงด้วย มันเป็นธาตุหินหินครับ สัญลักษณ์นี้ แต่เป็นเขียวภูเขาว่ะ ไปต่อ โอ้โห มีสองชิ้นซะด้วย อ้าว ไอชิ้นนี้เสือกหมุน โอเค อันนี้ผิด อันนี้ถูก มุมประมาณนี้ถูกครับ โอเค ลองขยับดูก่อน โห ขยับได้โคตรเยอะอะ แอบยากนะเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ผมว่าใช่ ผมว่าไม่สิใช่ ว่าจะเป็นอย่างนี้ นี่ไงตาช่างจริงด้วย โอเค ต่อไปครับ อ่า อันนี้ อืม พอมันกระจายกระจายอยู่ มันดูไม่ออกนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย แบบนี้ถูกเหรอ อันนี้ขยับหมุนได้ โอ้หมุนได้อิสระด้วย ตายแล้ว ซึ่งมันกดได้ทั้งซ้ายทั้งขวา แบบหมุนอย่างนี้ก็ได้ หรืออย่างนี้ก็ได้ ไม่ใช่ ประมาณนี้แหละ ปึ๊บ ลองหมุนก่อนครับว่าอะไรมันทำให้หลอดขึ้นบ้าง อ่ะ ประมาณนี้หลอดขึ้น แต่ถ้าเราหมุนทางนี้ล่ะ ไม่ขึ้น ทางนี้ล่ะ ไม่ขึ้น โอเค น่าจะมุมนี้ เอ้ย เดี๋ยวนะ ผมเห็น เห็น ผมเห็นอยู่ ผมเห็นอยู่ เป็นตาของฟาทูอิป่ะ เอ้ย ผมว่าใช่แล้วล่ะ ผมว่าใช่ แต่มันต้องไปทางนี้ อ่า ใช่จริงด้วย คำถามคือจะวางไงให้มันตรง เนี่ย ใช่เลยอ่ะ มันใช่นะครับท่านผู้ชม แต่ปัญหาคือจะหมุนยังไงให้มันตรงวะ แป๊บนึง นี่ไง เป๊ะ อ๋อ เป็นของโมล่าเหรอ เออว่ะ ลืมมันนี้มันยังไงเนี่ย เออ ผมนึกว่าเป็นตาของฟาตูอินะ ลืม ผมจำสัญลักษณ์ไม่ได้ครับท่านผู้ชม แต่ว่าแค่เดาว่ามันก็ประมาณที่ผมคิดอะ อันต่อไป โอ้ มีสาม มีสี่ส่วนประกอบสามชิ้นว่ะ อันนี้ อันนี้ยากละ โอเค อย่างแรกเหมือนเดิมครับ หันยังไงก็ได้ให้มันดูเป็นทรงมากที่สุด อืม อันนี้คือที่ถูก แล้วหมุนล่ะ หมุนไม่ได้นะฮะ แต่ถ้าเราได้แค่นี้ สุดที่แค่นี้ครับ โอเค แล้วก็ล็อกไว้กัน หมุนชิ้นที่สองขึ้นมา ซึ่งอันนี้หมุนได้หลายแบบ เอ๊ะ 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 ผมว่าใช่ เฮ้ย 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 เอ้ย ถ้าอย่างเงี้ย ไม่มีสิทธิ์จะเป็นต้นไม้ หรืออะไรสักอย่าง อันนี้มันเขากวางวะวะ ผมเคยเห็นแวบๆว่ามีคนหัวเราะกับสิ่งนี้อยู่ เฮ้ย ผมว่าใช่ มันเหมือนเขากวางเว้ย ใช่ไหม เนี่ย ประมาณนี้แหละ มันต้องอยู่ประมาณเนี้ย ลองตั้งให้มันตรงๆ ไม่ใช่เหรอ อืม หลอดนี้ใช่ครับ แต่ปัญหาคือมันไม่ตรง อ่านี่ไง กวางจริงด้วยครับ โอเค มา ต่อไป อันนี้น่าจะเหลืออีกสองอันครับ อันนี้กับอันสุดท้าย มา เหมือนเดิมครับ ดูว่าขีดแรกทำไงให้มันขึ้น อ่า อ่า เฮ้ย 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 โอเค อันนี้หมุนได้แค่นี้ หมุนไม่ได้ แค่นี้ก็สองแล้ว นะครับ อันนี้ไม่ได้ มุมนี้ไม่ได้ อย่างเงี้ย มันจะต้องเกี่ยวกับไอ้ชิ้นนี้แล้วล่ะ อืม คิดถูกด้านเนี้ย โอเค ถูกด้านนี้นะฮะ ทำอะไรได้บ้าง อืม เมื่อล็อกโคมเงาแล้ว มันจะหมุนตามเข็มนาฬิกา โอเค อันนี้ผมรู้ครับ อ่ะ ภาพรวม ถ้าหมุนได้ไหม ไม่ได้ ก็คือมันต้องอยู่อย่างนี้ใช่ไหม อันเนี้ยหมุนได้ไหม อย่างนี้ยังได้ อันนี้ได้ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คือผมพยายามหมุนก่อนที่ภาพเฉลยมันจะโผล่นะ อืม ไม่ตรงเลยเว้ย ไม่ใกล้เคียงเลย อันนี้ดูไม่ออกอ่ะ ท่านผู้ชม ผมดูไม่ออกจริงๆ ยังไงวะ เอ๊ะ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ถูกเหรอ เอ๊ะ อืมเหมือนเหมือนเห็นเป็นอะไรสักอย่างอะแต่ดูไม่ออกอะ เฮ้ย เฮ้ย ผมดูแล้ว มันคือดอกไม้ มันคือดอกไม้เว้ย โอเคงั้นเราก็พยายามจัดมุมให้มันตรง เนี่ย อันนี้ใกล้เคียงมากแล้วอะ ตรงไหนไม่ตรงวะ เนี่ยใช่ อ๋อ มันต้องเอียง โอเค นี่ไง ก็ได้อยู่ครับ ผมพอจับทางก่อนเวลาหมดว่ามันคือดอกไม้อะแต่แค่ไม่รู้มันต้องเอียงขนาดไหน เพราะฉะนั้นอันสุดท้ายแล้วน่าจะอันนี้ what the fuck โอ้ มีหมุนอย่างนี้ด้วยเว้ย โอเค ผมขอว่าล็อกไว้ตรงนี้กัน อันนี้หมุนได้ หมุนได้ทางเดียวไหม หมุนได้สองทาง อ้าว อันนี้หยุดอย่างนี้ได้ เฮ้ย ตรง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมว่าเป็นรูปนกแน่เลย เฮ้ย นั่นไง ขึ้นไปแล้ว อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว กระเรียนกระเรียนรู้บอกว่ารู้บอกว่าคืออะไร ตั้งตรงๆก่อน นี่นี่นี่ อันนี้ขานก นี่นี่นี่มันต้องประมาณนี้ ถ้าผมคิดนะ คือประมาณนี้ อันเนี้ย ขึ้นใหม่ น่าจะถูกต้อง แล้วอันเนี้ย มัน มันต้องหมุนยังไงวะ เมื่อกี้เห็นแล้วว่าเป็นนก เฮ้ย อ๋อ ผิดด้าน ไอ้เบเลย <laughs> ผิดด้านครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวผิดด้าน ผิดด้าน ต้องทางนี้ เออ อันนี้ไม่ยาก อันนี้ไม่ยาก จับทางได้ก่อน เห็นเป็นรูป เห็นเป็นรูปนกก่อนเว้ย เดี๋ยวนะ จะตีนมันไปทางนั้นนะสิ หรือว่า อย่างนี้วะ ได้ปะ ไม่ได้ เอาเหี้ย ชิบหาย คะแนนลดลงด้วย จะว่าผิดเหรอ คือทางนี้ผมว่าถูก กระเรียนมันหันไปทางนั้นอะถ้าดูจากสัญลักษณ์อะ หันทางไหนวะ อันนี้ผิด ผิดเต็มๆเลยคืออันเนี้ย เนี่ยท่านผู้ชมเห็นปะ เนี่ย อ่า ใช่จริงด้วย มันหันทางนี้ แต่มันเงยขึ้นเหรอ เดี๋ยวนะ ประมาณนี้ ขาเนี่ยตัวดีเลย มันไม่ตรงกันดิ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ ประมาณนี้ อันเนี้ย อันนี้นิ่งแล้ว อันนี้น่าจะได้ประมาณนี้ อันนี้ตรงแล้วครับ ตรงแล้ว แต่เหลืออันเนี้ย ทำไงให้ตรง อันนี้ถูกแล้ว หมุน ไม่เกี่ยว ไม่ช่วย ค้างที่ เก้าสิบแปด ก็คือตรงนี้ มันจะเหลือนี่แหละ เอ้ย ผมว่าอันนี้มันแปลกๆว่ะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวภาพรวม เออ ลืมภาพรวม ครบแล้ว เย่ เออ ผมว่าอันสุดท้ายอ่ะ ผมพอเดาจับจับจับทางได้ง่ายสุดนะ แต่ประกอบยากสุด <laughs> นะฮะ ไอ้ตาช่างก็พอยากอ่ะ ไอ้พวกนี้ยากครับ เนี่ย ที่ผมคิดว่ายากนะคือมีว่าวนะครับ มีช่าง มีตาช่างนี้ยาก ยากเหรอ สี่สิบวิเนี่ย <laughs> มันบังเอิญนะ แต่ที่ยากก็จะมีเนี่ย สามอันนี้ฮะ นกเนี่ยมันเหลือแค่มุมครับที่ผมปรับไม่ได้ แต่เดาไม่ออก ไอ้ที่ผมเดาไม่ออกจริงๆคือไอ้ที่ว่าวเนี่ย <laughs> นะฮะ ที่เหลือเพิ่มพอเดาได้อยู่นะฮะ ก็หมดแล้ว รางวัลครบ หมด mission นี้จบเร็วครับ เรียบร้อย โอเค มันหมดแล้ว หมดแล้วจริงๆนะฮะ สำหรับอันนี้ เดี๋ยวดูซิว่าเราทำอะไรได้บ้าง ด้วยแต้มประมาณนี้ ไอ้ความร่วมมือที่ดีเยี่ยมนี่คืออะไรอ่ะ เปิดหลังจากทำดวงดาวโบยบินหลากสีสันร่วมกับอวยพรปีใหม่สำเร็จนะฮะ โอเค ตอนนี้เรามีแต้มอันนี้พันแปดค่าส่งคำเชิญอ่ะ พันแปด ซึ่งถ้าผมต้องเลือกใครในนี้ว่าเชิญใครนะ ผมอาจจะเชิญจุนจินมา เพราะว่าผมเปิดไม่ได้ในครั้งที่แล้วนะฮะ ส่วนตัวอื่นเนี่ยบอกว่ามีสิทธิ์รุนเลทอยู่เหมือนกัน ตรวจสอบตัวละครนะ อ๋อ มันก็เคยให้ดูเนี่ย มันให้เลือกตัวละครฟรีเลยยังไงวะ ผมเนี่ยไม่แน่ใจ อันนี้เงาแสงจันทร์ อ่ะ เราเสร็จไป สองอันนี้มันแยกกันเหรอ ไอ้พันแปด เอ๊ะ มันแยกกันนะ ได้รับพันแปด เดี๋ยวนะ มันได้จากอะไรได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ มันเหลือนี่อีกอันนึง ยังไม่ได้ไป มันเหลือผู้พิทักษ์แห่งท้องทะเลนะครับ ที่ยังไม่ได้ไปครับ เพราะว่าอันนี้น่าจะลงทีหลังนะครับ เดี๋ยวซิ อันนี้เราครบแล้วนี่ใช่ไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสามอัน ใช่ อันนี้จะไม่ได้อีกก้อนที่ผมพูดอีกก้อนสีเขียวเมื่อกี้ครับ ไม่ได้นะ มันก็จะเหลือแค่เล่นในเรื่องหลัก ในเรื่องนี้เปลวเพลิงแห่งดวงดาวนะครับ แล้วก็ผู้พิทักษ์แห่งท้องทะเลนะ อันนี้ อ่ะ อันนี้ก็จะได้อีกประมาณ พันสอง พันแปด อีกประมาณ สองพันสอง กว่าครับ สำเร็จการท้าทายทั้งหมด หก ครั้งนะครับ รวมๆ เอาไงดี เดี๋ยวเอางั้น เดี๋ยว part เดี๋ยว part หน้าแล้วกันเนาะ ค่อยไปลุยผู้พิทักษ์แห่งท้องทะเลกันนะครับ แล้วค่อยไปจบที่เปลวเพลิงแห่งดวงดาวกันเนาะ หรือว่า ผู้พิทักษ์แห่งท้องทะเลปิดท้ายดี แต่ผมว่าผู้พิทักษ์ก่อนแห่งท้องทะเลมาก่อนดีกว่า แล้วค่อยไปอันนี้นะครับ ไปเปลวเพลิงแห่งดวงดาวอันสุดท้ายนะ ผมคิดว่ากันนะ <laughs> หรือว่าเอาไหนก่อนดีวะ อืม งั้นเดี๋ยวเอานี้ เดี๋ยว part หน้าผมจะกลับมาเล่นอันนี้ก่อน เป็นบทที่สองครับ เป็น Lantern Rite บทที่สองก่อนนะครับ แล้วค่อยไป part ต่อไปก็จะเป็น ผู้พิทักษ์แห่งท้องทะเล เพราะว่าอันเนี้ยมันมาตอนช่วง phase สาม ก็คือตอนที่ในเรื่อง บทที่สามมานะฮะ เนี่ย อันเนี้ยบทที่สามมา ดังนั้นเราจะเล่นอันเนี้ยเป็นอันที่ก่อนในเรื่องสุดท้ายกันเนาะ ตามนี้แล้วกันนะฮะ โอเค ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์เอ็ดเบเกอร์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดี สวัสดีครับ